สวัสดีค่ะ ไอซ์เองค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูโลกของวงการเกมกันหน่อยดีกว่า Diablo เป็นเกมแนว action RPG ที่เคยสร้างตำนานให้กับวงการเกมมาอย่างยาวนานมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะกลับมาในภาคที่ 4 แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเขาได้รับเสียงตอบรับกันอย่างล้นหลามนะคะ ตั้งแต่วันเปิดตัวภาค Immortal ที่เคยลงในมือถือ แต่ว่าเป็นเสียงตอบรับกันแบบดราม่านะคะ แล้วยิ่งภาค 4 กำลังจะกลับมา แฟนเกมก็ยิ่งมีความคาดหวังสูงมากขึ้นไปอีก แล้วทำไมแฟนเกมถึงยังเหนียวแน่นกันขนาดนี้ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเกม Diablo เป็นเกมที่เคยเปลี่ยนแปลงวงการเกมตั้งแต่ภาคแรกในปี 1996 เลยทีเดียวค่ะ เกม Diablo ในภาคแรกได้สร้างแนวทางของเกมแบบใหม่ ที่ผสมความเป็น RPG กับ gameplay แบบเกมแอคชั่นที่เราใช้เมาส์ควบคุมตัวของเราเช่น คลิกเพื่อเดิน ตีมอน เก็บของแบบเรียลไทม์และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ การนำสไตล์เกมแบบ roguelite เข้ามาผสม โดยแต่ละครั้งที่เราลงดันเพื่อทำภารกิจพิเศษต่างๆ ฉากก็จะเปลี่ยนไปใหม่ไม่เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเราจะได้เลือกเล่นเป็นเจ้าชายไอแดน หรือสหายร่วมเดินทางกับเจ้าชาย เพื่อไปตามหาน้องชายของเจ้าชายที่ถูกปีศาจจับตัวไป แล้วมันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ เทพและปีศาจค่ะ แล้วเกม Diablo ในภาคแรกเนี่ย เขาได้ทำการขายไปมากกว่าถึง 1 ล้านก๊อปปี้ภายในปีนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน ซึ่งเราอาจจะพูดไม่ได้ว่าเขาเป็นบิดาแห่งเกม action RPG อย่างแท้จริงหรือเปล่า แต่ว่ามันได้สร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วในปี 2000 เกม Diablo ภาค 2 ก็ยิ่งออกมาตอกย้ำความเจ๋งของซีรีส์นี้มากขึ้นไปอีก ลักษณะของ gameplay ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของภาคแรกเอาไว้นะคะ แต่ว่าจะมีการเพิ่มอาชีพ และเอกลักษณ์ของภาคที่ 2 เนี่ย ก็จะมีการเพิ่ม skill tree เป็นการพัฒนาความสามารถพิเศษของตัวละครที่ทำให้เราเล่นใหม่ บ่อยๆ ซ้ำๆได้แบบไม่มีเบื่อ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ภาคที่ 2 เนี่ย ขายได้ถึง 1 ล้านก๊อปปี้ภายในเวลาแค่ 2 สัปดาห์ เร็วมากถึงขั้นลงกินเนสบุ๊กกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วในปี 2001 ภายในเวลาแค่ปีเดียว ขายได้ถึง 4 ล้านก๊อปปี้ หลังจากนั้นก็ยังมีภาคเสริมออกมาอีก และเพิ่งมีการ remaster ไปเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมานี้นั่นเองค่ะ แล้วในปี 2012 Diablo 3 ก็กลับมาอีกครั้ง แต่แฟนคลับกลับไม่ประทับใจกันเท่าไหร่ เพราะการสุ่มฉากใหม่แบบ roguelite ก็เอาออกไปซะงั้น แต่สิ่งที่ทำให้ Diablo 3 ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ Auction House สถานที่ที่ผู้เล่นสามารถเอาเงินจริงๆ ไปซื้อไอเทมในเกมได้ ซึ่งแฟนหลายๆ คนก็ขัดใจเพราะมองว่า เอ๊ะ เราต้องเล่น ตีมอนเยอะๆ เก็บเวล แล้วก็ฟาร์มของสิ ถ้ามาซื้อของได้ง่ายๆ แบบนี้แล้วมันจะไปสนุกตรงไหนกันล่ะ ทำให้บรรดาแฟนๆ หลายๆ คนไม่โอเค จนสุดท้ายต้องจบลงด้วยการปิดตัว Auction House ลงค่ะ แต่ถ้าคิดว่าเงินจริงซื้อไอเทมในเกมว่าดราม่าหนักแล้ว ยังมีหนักกว่านั้นอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเกม Diablo Immortal ที่ลงในมือถือปีที่แล้วในปี 2022 นั้นเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกม Free to Play but Pay to Win ของแท้ คือถ้าเราไม่เติมก็คือไม่มีทางเก่งได้เลยซะงั้น ดราม่ากันหนักมาก จนคะแนนจากผู้เล่นใน Metacritic ออกมาค่อนข้างต่ำอย่างที่เห็นเลยค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะดราม่าหนักแค่ไหน แฟนๆ ก็ยังรอคอยการกลับมาของ Diablo 4 กันอยู่ดี แต่ว่าครั้งนี้จะกลับมาในรูปแบบไหน มีอะไรใหม่ๆ ให้เราได้ติดตามกันบ้าง ก็มารอลุ้นรอเล่นไปกับไอซ์ด้วยกันนะคะ ส่วนใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วครั้งหน้าไอซ์จะมาเล่าหรือว่ามีเรื่องอะไรมาพูดคุยกับทุกคนอีก ก็รอติดตามชมกันอีกนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ